เฮ้อพวกนายอยากได้ไอดีจอนดี้กาลซีพวกใจเกเรทั้งหลาย อย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กับช่อง MAOKUMA ก่อน และที่สำคัญตอนนี้ช่อง MAOKUMA มี TikTok เป็นของตัวเองแล้วด้วย เข้าไปกดติดตามกันได้นะไอดีจอนดี้จะตกเป็นของใครนั้น กดไลค์ถึง 5,000 เซเดี๋ยวคุณก็จะรู้ ผมเนี่ยจะเป็นเหมือนคุณได้หรือเปล่าครับเกเรซิน นายเองก็ต้องตามหาวันพีชนายเองก็เป็นได้นะ บุรุษใจเกเรนะ <laughs> ผมจะเป็นแต่จริงเลยครับเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย ออกไปตามหามันซะ ทุกสิ่งฉันได้ทิ้งไว้ที่นั่นหมดแล้ว และนี่คือเรื่องราวก่อนที่จอห์นดี้จะเจอวันพีซและได้เป็นสุดยอดบุรุษใจเกเร MAOKUMA X คิงพีซ24 ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ หลังจากที่น้องจอนดี้ได้ดาบมัมเบดมาก็กลับมาที่เกาะท้องฟ้าอีกรอบหนึ่งด้วยความที่เธอของใหม่ก็ได้เวลาลองแล้วโอ้โหดาบมันสวยอะไรขนาดนี้ สมแล้วจริงๆที่หาตั้ง2 EP เนี่ยธรรมดาว่าสวยแล้วโอ้เคลือบฮาคิสวยกว่ามีไฟด้วยโอ้โหนี่มันเท่จริงๆได้เวลาลองกับมอนละเอาเรามาดู skill แรกกันก่อน skill Z สามารถทำให้ดาบตัวเองใหญ่ได้ด้วยโอ้ skill Z ว่าเท่แล้ว skill X แม่งเท่กว่าสามารถ burn damage ได้ด้วยโอ้โหนี่มันเท่โคตรมหาเท่ไปเลยลองแบบใช้ฮาคิไปแล้วลองแบบไม่ใช้ฮาคิบ้างดีกว่าว่าจะเท่ขนาดไหนปังเข้าไปโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่อง skill X มีมังกรออกมาด้วยอะไรมันจะเท่ขนาดนี้ <laughs> ถึงจะไม่ได้ใช้ดาบแต่ขอพกไว้ก่อนละกันนะเพื่อความเท่เพิ่มบารมีในตัวเองฟาร์มไปฟาร์มมาอ้าวแชงคูดเกิดแล้วไหนๆมีดาบบิ๊กมัมและดาบแชงคูดต้องได้ใน EP นี้เท่านั้นตีมาตั้งแต่ EP แรกยัน EP นี้ดาบเซเบอร์นี่ไม่ออกยากชิบหายเลย ไม่รอช้าทั้ง map ก็พร้อมกัน airline แล้วก็บุกไปตีแชงคูดโดยทันที เดินทางเกือบถึงแชงคูดและลืมไปว่าลืมเช็คอินที่เกาะแรกกลับมาเช็คอินที่เกาะแรกกันก่อน ว่าไงไอ mage ใจเกเรอัดตูดหน่อยนะอัดตูดด้วยไม่ใช่เช็คอินเสร็จแล้วก็มุ่งหน้าไปหาแชงคูดโดยทันทีรอก่อนนะน้องหน้าดาบต้องเป็นของข้าแน่นอนในครั้งนี้ มาถึงกูเปิดฮาคิสังเกตรอไว้เลย รู้ชะตากรรมแน่นอนว่ากูต้องตายหลายรอบแน่ๆเซิร์ฟนี้ทุกคนสามัคคีกันมากแล้วก็มีฟีนิกซ์ถึง3ตัวแม่ฟีนิกซ์จากยุคทีเชียนทั้งนั้นเลย ผมไม่รอช้าสาด skill แสงรัวๆ ครั้งนี้แหละตายแน่แชงคูดทุกคนสาด skill กูจนกูมึนหัวตาลายสั่นก้งดุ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 งสู้ไปสู้มาตอนนี้แชงคูดจะตายแล้วภาวนาว่าดาบมึงต้องเป็นของกูขอเถอะหน้าแม่งหลาย EP แล้วเนี่ยแชงคูดบอกว่าถ้ามึงจะเอาดาบมึงเอาตีนกูไปก่อนแล้วกูก็ตาย ผมกลับมาอีกครั้งกับแชงคูดที่กำลังจะตาย แล้วผมก็ฆ่ามันได้แล้วผมก็ได้เซเบอร์แล้วเย้ We are the champion มาฟรีเลยอ๋อหล่อเท่จริงเลยมีเซเบอร์โอ้ไอ้นี่มันใช้ซุปเปอร์ไซย่าด้วยเดี๋ยวนะไอ้ซุปเปอร์ไซย่านี่มันหลอนยาอะไรเนี่ยนะ <laughs> โอ้นี่จังอะไรของมันวะนะช่างเรื่องของมันมารีวิวเซเบอร์กันดีกว่าดาบที่หามากว่า8ล้าน EP นะครับโอ้ดูท่าฟันก็รู้แล้วโอ้ยนี่มันโคตรเจ๋งไปเลยโอ้สีแดงแรงฤทธิ์ skill สามารถปล่อยมังกรสีแดงออกไปได้ด้วยโอ้โคตรเท่ skill X ไม่ต้องพูดถึง สามารถปักดาบลงพื้นได้ดาบใหญ่ด้วยว้าว และกูก็โดนไอ้น้ำแข็งที่ไหนไม่รู้โอ้มาบูลลี่กูอีกแล้วอะไรกันนี่ แล้วกูก็ตานจอนนี่รู้สึกโมโหอย่างมากไหนไอ้หำไหนที่ฆ่ากูเมื่อกี้มันใช้ผลน้ำแข็งกูจะฆ่ามันกลับและเหมือนกูจะเจอตัวมันแล้วก็ได้เวลาปลดปล่อยบังไคมันก็ไม่รอช้าเหมือนกันสาด skill น้ำแข็งใส่กูกูเอามังกรซัดเข้าไปนี่มึงมาท้าทายกับดาบเซเบอร์กูเหรอเดี๋ยวรู้เรื่องนี่จัดผลใส่แม่ดอกหนึ่งจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบตายเป็นไงล่ะบอกแล้วว่าจอนดี้อะเก่งที่สุดในโลกอยู่ละสู้ไปสู้มาเหลือเป็นมังกรอ้าวอยากกินมังกรทอดก็ได้เวลาซัดมังกรกลับอีกทีนึงมีแหละที่จอนดี้จะสู้มังกรไม่ได้จอนดี้คือได้ฉายาจอนดี้นักล่ามังกรมาก่อนนะเว้ยมันต้องได้แล้วจังหวะเนี้ยจอนดี้ยัด skill ทุกอย่างที่มีไม่ว่าจะเป็นเซเบอร์และผลแสงสุดน่ารักและจอนดี้ก็ฆ่ามังกรได้แต่ไม่รู้บักแดกอะไรจอนดี้ตกน้ำตายโหงทันที เท่ากับว่ากูแพ้ใช่ไหมเนี่ยเอาเลิกเอาชัยหน่อยเฮ้ยวันนี้สุ่มผลกันหน่อยมาดูซิว่าดวงจะออกยังไงวันนี้จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบนี่ไง uncommon ไปเลยดิ <laughs> เลขที่ออกก็คือผลทรายยังไงล่ะโอ้โหโคตรเกลือสุ่มต่อไม่รอแล้วนะครั้งนี้จะออกอะไรกันต่อมาดูกันจวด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  uncom โอ้ common เนี่ยนะโอ้ยยีราฟผมกะว่าจะไปฟาร์มต่อแต่ก็เจอไอ้หำนี่ไม่รู้เป็นหำอะไรดูดิโอไฮโยโอนี่จังมึงเป็นอะไรฮะกูทำจริงเป็นอินเดียหรือไงพอเหตุการณ์สงบก็ได้เวลากลับมาฟาร์มที่ก็อตเอเนล motherfucker แล้ววิธีการฟาร์มก็เหมือนเดิม Social Distancing ยิงจากระยะไกลนี่ครั้งนี้แรงกว่าเดิมยิงแป๊บเดียว level up ทันทีตั้งแต่ EP ก่อนแล้วทำไมน้องผู้หญิงรับ quest คนนี้เขาไม่ใส่เสื้อผ้าด้วยวะเนี่ยเฮ้ยเกมมึงจะโดนแบนปะเนี่ยจอนดี้รู้สึกรับไม่ได้จอนดี้ปิดตาฟาร์มตลอดเวลาเลยจอนดี้ไม่อยากมองจริงๆนะฟาร์มชิวๆอยู่ดีๆไม่รู้ไอ้หำที่ไหนมาเอากูโดนสายฟ้าคอตเอเนลตายโหงทันทีมาทำไมล่ะไอ้บ้านนาละนวลน้องเขาบอกให้ฟาร์มแบบ social distancing ก็ไม่เชื่อกันผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าผลปีศาจสามารถเอาไปจีบสาวได้ด้วยนี่พี่ก็มาเป็นแฟนผมสิเดี๋ยวผมให้ผลปีศาจนะโอ้ผมแค่อายุ13เองนี่เราสามารถหาแฟนในเกมเลโก้อย่าง Roblox ได้ด้วยเลยว่าเนี่ยอุ้ยจอนดี้รู้สึกสนใจมากๆเลยชอบวลีนี้มากเลยแม่พี่ให้มีแฟนยัง เขิน นี่น่ารักจังเลยนะพวกมึงเนี่ยเฮ้ย Roblox แบนมึงแน่และตอนนี้ผมก็ฟาร์มจนถึงเลเวล 1,100 แล้วจ้าได้เวลาย้ายเกาะกันแล้วน้องๆเย่ หลายคนมักจะถามว่าจอนดี้มึงฟาร์มเนี่ยมึงไม่เบื่อเหรอผมไม่เบื่อหรอกฮะนั่งอ่านแชทเหมือนเมื่อกี้เนี่ยไม่เบื่อเลยนะครับมีคอนเทนต์ให้มาตลอดเลยผมวิ่งกลับมาที่เกาะแรกมาดูว่าราคาผลปีศาจเป็นยังไงบ้างนะเพราะตอนนี้บอกเลยว่าตังค่อนข้างรวยนะอยากรู้ว่ามีผลอะไรขายบ้างผมจำได้ว่าไอโอนี่จางเมื่อกี้เนี่ยมันใช้ผลยางที่ใช้เกียร์4ได้จอนดี้อยากใช้เกียร์4บ้างอยากจะเป็นจอนดี้สเน็กแมนนะก็เลยใช้กลยุทธ์ขอทานจากคนแถวนี้บอกว่าสุ่มผลนิดหน่อยนะสุ่มผลเล่นอยู่ดีๆอ้าวไดโนเสาร์จากยุคทีนีเชียนมาอีกแล้วอะไรกันวะเนี่ยโอ้แบบนี้โอ้ดูสิอะไรกันครับเนี่ยผมย้ายมาอีกเซิร์ฟหนึ่งหวังว่าจะมีคนที่จะให้ผลยางกับผมผมจะได้ไปทำจอนดี้เกียร์4สเน็กแมนยังไงล่ะแล้วพอเขาเจอไอ้หัวเขียวนี่แล้วมันแต่งตัวกวนตีนยังไงเฮ้ยจะเรียกมันว่าไอ้วัยรุ่นเยียโอนละกันไม่ว่ามันยังหลงตัวเองด้วยว่ามันหล่อที่สุดในโลกโอ้โหหน้าตาอย่างนี้เนี่ยนะไม่สนเรื่องหน้าตากูขอผลยางก่อนเลยเหมือนว่าไอ้วัยรุ่นเยียโอนจะรู้จักจอนดี้ด้วยมันถามว่ากูหล่อไหมมึงดูสภาพมึงด้วยใครจะไปหล่อเท่าจอนดี้วะแกไม่มีสิทธิ์มาหล่อกว่าจอนดี้ พอผมบอกว่ามันไม่หล่อมันก็บอกว่าเตรียมไฟได้เลยมันอยากกินแมลงปอทอดเอาชิบหายมึงจะย่างกูแดกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยไม่นะกูขอผลยางก่อนได้ไหมล่ะแต่มันก็สงสารหรือไม่รู้ใจดีมันก็วิ่งไปสุ่มให้อู้คนดีเหมือนกันนะเนี่ยไอ้หัวเขียวไอ้วัยรุ่นเยียโอนวัยรุ่นเยียโอนนี่มันอยู่ทั้ง Blox Fruits และ King Piece และ map ต่างๆนะคนไทยมึงเป็นหำอะไรกันชอบตั้งเยียโอนเยียโอนและไอ้หัวเขียวนี่ก็สุ่มได้ผลยางจริงด้วยเฮ้ยวู้นายนี่มันคนดีและดวงดีไปในตัวเลยนะเนี่ยก่อนให้ผลมันลีลาด้วยมันบอกว่าผมหล่อไหมแน่นอนว่าผมต้องตอบว่าหล่ออยู่แล้วถ้าผมตอบว่าไม่หล่อมันไม่ให้ผลกูแน่เฮ้ยแม่งเอ้ยนี่มันสถานการณ์บังคับชัดๆทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะว่าใครหล่อที่สุดใน Roblox นะและแล้วผมก็ได้ผลยางมาครอบครองก็ถึงเวลาแล้วที่จอนนี่จะเป็นจอนดี้สเน็กแมนตอนนี้ผมกินผลยางของลูฟี่ไปแล้วไหนมาดูซิว่า skill มันจะเท่ขนาดไหนนี่หมัดยางยืดอุ้ยจอนนี่ยืดหมัดได้โอ้โหหมัดใครว่าสีขาวกูจำได้ว่าหมัดกูมันสีเหลืองๆเขาบอกว่า skill ของลูฟี่สามารถปีนตึกได้ด้วยแต่กูทำแล้วไม่เห็นปีนได้เลยกูจะเป็นลิงจักจักลักจริงๆถึงเวลาแล้วที่จอนนี่จะกลายเป็นเกียร์ second โอ้โหโคตรเท่ดูออร่านี่สิโอ้ยโคตรเฟี้ยแล้วก็เจียวเรืองแสงแต่ทำไมมันไม่ออกแดงๆวะกูจำได้ว่าสเน็กแมนมันต้องสีแดงไม่ใช่เหรออ๋อนี่มันเกียร์2นี่หว่าแต่พลังเกียร์2นี่มันเท่มากเลยดูสิโอ้แป๊บเดียวมอนตายโหงเลยโคตรเจ๋งไปเลยว่ะ test skill อยู่ดีๆอ้าวแชงคูดเกิดได้เวลาลองผลยางกันแล้วว่าจะเท่ขนาดไหนมันจะตบแชงคูดได้หรือไม่ไปดูกันสมัยก่อนบินไปแป๊บเดียวก็ถึงสมัยนี้แหละครับต้องขี่เรือกันแล้วเพราะกูใช้ผลยางแล้วไงโอ้น่าเศร้าจริงๆเลยบินไม่ได้มาถึงก็ไม่รอช้ายัด skill นี่เลยเกียร์ second มาดูกันซิว่าเกียร์นี้มันจะทำอะไรแชงคูดได้บ้างหรือเปล่าข้าคือความเร็วด้วยความที่ skill มันเป็นระยะใกล้มากๆเลยทำให้กูตายในที่สุดโอ้โห ผมก็เลยก็ต้องบอกลาแชงคูดไปก่อนกูบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูไปทำเกียร์4สเน็กแมนก่อนนะเดี๋ยวค่อยกลับไปใหม่ผมเลยต้องเดินทางไปที่เกาะมารินฟอร์ดเพื่อไปเจอสาวคนหนึ่งที่จะทำเกียร์4ให้ผมพอผมไปถึงผมก็เห็นสาวคนนี้อุ้ยมันน่ารักจังเลยขอจีบได้หน่อยแต่ quest ที่เขาให้มาก็คือไปหาผัวให้เขาโอ้จบเลยชีวิตแล้วเขาบอกว่าผัวเขาเป็นนก Angry Bird นี่คนมันเอากับนก Angry Bird ได้ด้วยวะเนี่ย กูงงมากเลยผมก็ไม่รอช้ามาที่เกาะลอยฟ้าทันทีแล้วผมก็ต้องปีนไปทีละขั้นทีละขั้นไม่เหมือนสมัยก่อนเลยกูบินแป๊บเดียวก็ถึงแล้วเฮ้ยนี่กูคิดถูกหรือเปล่าวะเนี่ยใช้ผลยางผมเดินตามหาอยู่3ชั่วโมงผมก็เจอแล้วนี่ไงโอ้ไม่กระโดดโชว์กูทีนึงด้วยนี่เหรือผัวมึงโอ้โห Angry Bird เนี่ยนะโอเคคุยกับมันเลยและ quest ต่อไปคือให้เราไปหา White Man มนุษย์สีขาวผมก็เลยเดินทางมาที่เกาะอาราบัสตาเกาะทรายนั่นเองเพราะผมได้ยินข่าวลือว่ามันมีคนอาศัยอยู่ใต้ดินอยู่ที่นี่ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นไอ้ White Man แน่ๆเลยเพราะมันไม่ชอบถูกกับคนทางเข้ามันก็ลำบากลำบากนะดูดิโอ้ยกูหาทางเข้าอยู่ตั้งนานไหนว่ารู้โอ้เจอแล้วอ๋อนี่แหละไอ้ White Man โอเคแล้วต้องคุยกับมันแล้วต้องจ่ายเงินให้มันตั้งล้านหนึ่งอะกว่าจะได้ Snake Man form มาโอ้โหเสียตังค์อีกแล้วกูและตอนนี้จอห์นนี่ก็กลายเป็นจอห์นดี้สเน็กแมนเต็มตัวและสามารถบินได้นั่นเองโอ้โห นี่สิส่วนก็เป็นแมลงปอในยุคทีนีเชียนบินได้ด้วยแล้วผมก็เห็นว่าแชงคูดยังไม่ตายนี่กูทำเกียร์สี่อยู่พักหนึ่งแล้วแชงคูดยังไม่ตายอีกเหรอวะนี่มันต้องถึงมือของจอห์นดี้สเน็กแมนใช่ไหมเนี่ยมึงถึงจะตายโอเคจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบมาถึงไม่ว่ากูใช้นี่เลย skill โหเรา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 ล่า skill มันอาจจะช้าแต่ชัวร์เท่แต่กินไม่ได้ไอชิบหาย สุดท้ายผมก็ใช้ skill โฮล่าฆ่าแชงคูตายในที่สุดแต่ผมก็ไม่ได้อะไรเลยเพราะกูมาช้าเกินไป ก็ได้เวลาที่ผมจะต้องฟาร์มเวลต่อแล้วผมย้ายไปที่เกาะชาบอนดี้ที่นี่ผมได้เจอกับซาโบที่เวอร์ชั่นที่มันเหมือนคนไร้บ้านเหมือนมันจะหลอกขายท่อแป๊บให้ผม250,000ด้วยอดหนุนเขาหน่อยละกันทำบุญทำทานนะไหนกูขอลองใช้หน่อยที่ท่อแป๊บมึงเทพขนาดไหนวะพอเครื่องฮาคิดูก็ มันก็ไม่ต่างอะไรกันเลยแต่ skill มันก็เท่ดีนะสามารถเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาได้ด้วยโคตรหล่อเท่ และก็มีน้องมาถามว่าพี่เสียคิดที่ไหนล่ะครับผมก็พามานี่ตรงนี้เลยน้องบ่าวผมที่ไม่รอช้าก็รับ quest ที่จะฟาร์มเลยมาดูกันนี่เกียร์สี่กูยิงไปทีนึงจะปุ๊บตูมโอ้แรงจัดๆแรงโคตรโคตรเหมือนไอ้น้องบ่าวคนนี้อยากจะฟาร์มกับผมด้วยแต่มันไม่รู้ว่า skill กูเนี่ยมันล็อกเป้า auto นะเว้ยระวังกันด้วยผมก็ยัด skill ไปเลยทีนึงสรุปที่ไหนได้โดนตัวมันอาชิบหาย กูบอกแล้วไงตายโหงเลยผมที่รู้สึกว่าผลยางแม่งเท่อย่างเดียวแต่หาแดกไม่ได้ก็เลยจะมาหาผลปีศาจที่เกาะแรกจะมีใครใจดีสุ่มผลปีศาจให้กูอีกบ้างวะเนี่ยผมที่หน้ามืดตาลายเห็นอะไรไม่รู้เหลืองๆนึกว่าผลแสงกูแดกก่อนเลยที่ไหนได้แม่งคือผลพระไอชิบหายกูจะเป็นพระพุทธรูปโอ้ยจอนนี่ใหญ่ขึ้นจอนนี่จากยุคทินิเชียนมาแล้วจ้าน้องๆชอบกันหรือเปล่าล่ะมึงผมไม่รอช้าโทรหาเจ้าของร้านเฟิร์สช็อปบอกว่าเติม Robux ให้ผมหน่อยก็พี่ผมจะได้ผลปีศาจผลที่มันกากมากแต่เขาบอกว่ามึงขึ้นโฆษณาให้กูก่อนโอเคจัดไป
อ้าวเฮ้ย Robux หมดทำไงดีเนี่ย
เติมที่นี่เลยครับ First Shop เว็บบริการเติม Robux ทั้งระบบ VIP และ ID Pass rate โคตรสูง และยังบริการกด gift item map ต่างๆแถมยังบริการรับฟาร์ม map อีกด้วยและอื่นๆอีกมากมายครบจบในเว็บเดียวที่ First Shop เท่านั้นหลังจากที่ขึ้นโฆษณาไปผมมีเงินที่จะซื้อผลและหนึ่งผลผมเลือกที่จะซื้อผลแก๊สเพราะเขาบอกว่าผลแก๊สมันแรงมากๆเลยผมเลยเอาลองกลับมาฟาร์มดูก็คิดว่าโอ้โหมันโคตรแรงเลยว่ะใช้ได้เลยนี่สามารถบินได้ด้วยเป็นไงจอนดี้ลอยเหมือนผีเลยและตอนนี้ผมก็เลเวล 1155 ก็ได้เวลามาฟาร์มกับแอซิฟิสตาซึ่งมันเป็นหุ่นยนต์ที่มีต้นแบบมาจากบาโทโลมิวคุมะผมฟาร์มจนเลเวล 1251 แล้วตอนนี้ผมต้องย้ายไปที่เกาะใหม่แล้วนั่นก็คือ ADS Lobby นั่นเองครั้งหนึ่งพวกลูฟี่เคยมาถล่มเกาะนี้จนยับเยินเลยครั้งนี้ก็เป็นคิวของจอนดี้บ้างแล้วที่จะมายึด ADS Lobby มาถึงกูแปลกใจเลยนี่กูได้สู้กับตัวหาอะไรวะเนี่ยมันคือตัวอะไรจิ้งจอกเลยหน้าตาไม่เหมือนจิ้งจอกเลยชิบหายเอาลงมันคือจิ้งจอกหรือหมาป่าแต่กูไม่สนใจหรอกกูจะถล่มทีเดียวตายเลยเห็นไหมบอกแล้วผลนี้แม่งโคตรแรงตามหมาป่าจนเลเวล 1359 ก็ถึงเวลาที่ต้องมาฟาร์มกับนี่เลยยีราฟ <laughs> นี่กูต้องฆ่ากับยีราฟเลยเนี่ยนี่กูอยู่เกาะอะไรกันแน่วะเนี่ยเกาะทินิเชียนหรือเปล่ายีราฟเสร็จกูต้องมาสู้กับนี่เลยเสือดาวคะนองไอชิบหายกูเลเวล 1,400 แล้วทุกคนโอ้โห เกาะนี้มันมีแต่สัตว์หรือไงนี่กูอยู่สวนสัตว์เหรอไอพวกใจเกเรแกพูดซี่ว่าอยากมีชีวิตนะพูดซี่เดี๋ยวกูจะเผาธงให้ ทำไมธงเป็นอย่างนั้นวะนะผมกลับมาที่เกาะโลกเท้าก็เห็นว่ามีคนกำลังไล่จับเสือดาวคะนองอยู่นี่มันอะไรกันวะเนี่ยเกาะนี้แม่งไม่เคยสงบเลยสักวันเลยหรือไงวะตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นผลเงาเพราะว่าผลเงานั้นใช้ดีกว่าสามารถวาร์ปลูกน้องไปได้เลยโดยไม่ต้องเดินนี่ไงสบาย easy นี่ผมฟาร์มจนถึงเลเวล 444 แล้วเลขมันสวยดี อยากจะหยุดไว้แค่เท่านี้ก่อนสำหรับ EP นี้จอนนี่อยากจะเข้า New World ซะแล้วสิแหมเมื่อไหร่จอนนี่จะได้เข้า New World นะกูเบื่อก่อนแรกนี่ชิบหายแล้วเนี่ย ดูแต่ละคนแม่งเอ้ยเพี้ยนเพี้ยนทั้งนั้น โอเคสำหรับ episode นี้ขออยู่ในเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะๆนะครับ คอมเมนต์กันด้วยว่าอยากได้ดีจอนนี่เพื่ออะไร ถ้าถูกใจเดี๋ยวให้เลยก็ได้นะนี่เป็นไง ไปละ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป